เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ กับวันที่คุณหมอนัดเราทั้งสองคนนะคะ เพื่อไปอัลตราซาวด์ดูลูกน้อยในท้องนั่นเองนะคะ พอมาถึงนะคะ สติ๊กก็ได้จัดการชงกาแฟเดินวนไปวนมาค่ะ พูดคุยหยอกล้อกับนางบีนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่านั่งไม่ติดค่ะ คุณพ่อรู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะคะ ได้เข้ามาคุยกับลูกในท้องด้วยนะคะ
มึงฮู้บ่
ฮู้ว่าหยัง
ไปหาหมอ หมอสิเช็คสิเบิ่งมีสามโตเด้
บ่
สามคน
เขาบ่ได้เอิ้นว่าโตเขาเอิ้นว่าคน
มึงสิดีใจบ่
บ่
เออหนึ่งก็พอแล้ว
แม่นเอาหนึ่งคนพอแล้ว
และเราก็ได้นะคะอยู่ในห้องอัลตราซาวด์กับคุณหมอแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้าง
มีกี่คนคะคุณหมอ
คนเดียวค่ะ คนเดียว
เย้
คนเดียวเถิดนะ
กลัวกลัวกลัวแตกนะคะ
แต่ไม่แต่คนเดียว
มาคนเดียวค่ะ ดีใจว่าอ้าย
ดีใจ
เดี๋ยวฟังเสียงหัวใจกัน Can record this?
และนี่ก็คือเสียงหัวใจของลูกน้อยที่เต้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นความรู้สึกที่ปลื้มค่ะ เป็นความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลังของความรักจริงๆค่ะ ทุกคนที่เป็นแม่คงเข้าใจและรู้สึกโมเมนต์นี้ดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า คุณพ่อมือใหม่อย่างไอสติ๊กก็รู้สึกปลาบปลื้มค่ะ ที่จะได้มีลูกภายในระยะเวลาอันสั้นนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
เออดังมาจากไหนเสียงหัวใจลูกไอ้สติ๊ก
เป็นจังซี่
คุณพ่อก็คือติดตลกนะคะ และก็ตลกได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่เคยเครียดเลยค่ะ
มีเพลงคือหมอ
บีไอสติ๊กต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เราทั้งสองนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับลูกน้อยเราอีก 7 เดือนข้างหน้าค่ะ